เอาไปขาย คนซื้อก็ไม่รู้จะซื้อไป
สวัสดีนะคะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lifestyle by Lawan จากจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะวันนี้ก็เช้าวันที่ 29 ตุลาคม 2565 นะคะณลานบึงพลาญชัยจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะวันนี้ก็เป็นวันกฐินนะคะของจังหวัดนะคะก็ ช่วงเช้านะคะจากประมาณนะคะ 7 นาฬิกานะคะพวกเราก็ได้มาร่วมนะคะทำบุญตักบาตรในวันกฐินที่ยิ่งใหญ่นั่นเองค่ะมาชมบรรยากาศไปพร้อมๆกันเลยนะคะวันนี้ก็จะมีรถเยอะมากนะคะพวกเราก็จะเดินเข้างานกันนะคะก็ชมหอโหวดไปพลางๆแล้วก็เราจะเดินผ่านแล้วก็เข้าไปเขตบึงพลาญชัยค่ะ หอโหวดร้อยเอ็ดนี่นะคะก็สร้างเสร็จเมื่อปีที่แล้วนั่นเองนะคะแล้วก็สูง101เมตรนั่นเองค่ะข้างบนก็จะมีทั้งร้านกาแฟนะคะร้านผลิตภัณฑ์นะคะได้ชมมุมสูงของเมืองร้อยเอ็ดนั่นเองนะคะไว้โอกาสต่อไปนะคะเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆพี่น้องนะคะขึ้นไปชมมุมบนของจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะวันนี้เดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศนะคะงานบุญกฐินนะคะที่ยิ่งใหญ่ของจังหวัดร้อยเอ็ดนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปในเขตบรรยากาศนะคะงานบุญที่เขตบึงพลาญชัยนะคะ
แลกเหรียญนะคะแลกเหรียญไปเข้าแถว
แลกเหรียญนะคะ
กับวันเสาร์ที่ 29 ตุลาคม พุทธศักราช 2565 กำหนดจัดณบริเวณมณฑลพิธี เวทีเกาะกลางบึงพลาญชัย สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ร้อยเอ็ด ตำบลเมืองยวง อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด ในเบื้องต้นนะครับผมขอนำเรียนกำหนดการดังนี้นะครับ เวลาประมาณ 9:45 น.นะครับ ท่านทรงพลใจกลิ่นนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ร้อยเอ็ดประธานในพิธีวันนี้นะครับเมื่อท่านเดินทางถึงยังมณฑลพิธี ท่าน ร่วมมือการทำร้าย ร่างกายนะครับการมีการฆ่าสัตว์นะครับ ถ้าเรา เอาไปขาย คนซื้อก็ไม่รู้จะซื้อไปทำไมนะครับทั้งเก่าทั้งดำทั้งขาดนะครับ พอถอดออกหมดแล้วปุ๊บไม่มีอะไรจะใส่นะครับก็ไปหาใบไม้หาใบตองมาเย็บปักนะครับแล้วก็มาห่อหุ้มร่างกายของตัวเองนะครับ เหมือนกับคนป่านะครับเดินเข้าไปตลาดถามหาคนซื้อ เสื้อผ้าของตัวเองนะครับแล้วตัวเองก็ห่อหุ้มด้วยใบไม้นะครับเดินไปที่ไหนก็มีแต่คนหัวเราะ เพราะมันเป็นความแปลกประหลาดว่าคนเอาใบไม้มาห่อตัวนะครับแต่ไม่หนำซ้ำเอาเสื้อผ้าเก่าๆขาดๆไปขาย ใครจะซื้อ แล้วก็ไม่รู้จะซื้อไปทำไมนะครับเดินที่ไหน ไม่มีใครตั้งชื่อนะครับลูกเต้าเราใครก็ไม่รู้นะครับชื่อเขาไม่ตั้งให้นะครับหรือว่าเป็นข้าทาสบริวารอยู่ในบ้านของเศรษฐีนะครับซึ่งแกก็มีหน้าที่นะครับในการเกี่ยวหญ้านะครับเกี่ยวหญ้าให้วัวให้ควายนะครับเศรษฐีก็เลยตั้งชื่อให้ว่านายติณบาลนะครับ แปลแล้วว่าคือชายผู้ดูแลหญ้า พูดง่ายๆคือคนเกี่ยวหญ้านั่นเองนะครับ คือนายติณบาลเนี่ยแกก็จนมากนะครับจนมากคือคำว่าจนเนี่ยจนจริงๆนะครับในสมัยครั้งนั้นนะครับแกก็นึกน้อยใจว่า เหตุที่แกจนนะเพราะแกไม่ได้ทำบุญนะครับไม่เคยทำบุญในครั้งอดีตกาลในชาติก่อนๆมานะครับในชาติปัจจุบันจึงส่งผลให้แกนะครับไม่มีทรัพย์สินไม่มีเงินทองนะครับเป็นได้แค่ข้าทาสบริวารในบ้านของเศรษฐี มีหน้าที่เกี่ยวหญ้า ให้วัวให้ควายนะครับไปวันๆหนึ่งนะครับ แต่ในความที่แกจนนะครับแกก็มีจิตสำนึกอันดีนะครับเป็นคนใจบุญสุนทานนะครับ เมื่อมีสิ่งใดๆนะครับไม่ว่าจะเป็นรายได้หรือว่าเป็นอาหารมาแกพยายามแบ่งไปทำบุญนะครับจนในครั้งหนึ่งนะครับที่เศรษฐีนะครับมีดำริที่จะทอดกฐินจะทำบุญทอดกฐินนะครับ แกก็รู้ว่ากฐินเนี่ยเป็นบุญใหญ่มีอานิสงส์มากนะครับอยากร่วมบุญกับทางเศรษฐีในการทอดกฐินนะครับ แต่ว่าก็อย่างที่บอกในเบื้องต้นนะครับว่าแกเป็นคนจนเนาะ ทำยังไงดีครับตังค์ก็ไม่มีนะครับที่ติดตัวก็มีแต่เสื้อผ้าเก่าๆ